สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับท่านที่รอเรื่องเทพกระบี่มรณะค่ะก็แอดวานหายไปสองอาทิตย์นะคะไปท่องยุทธจักร <laughs> ไม่ไม่ได้อยู่นะคะที่บ้านอันนี้กลับมาแล้วนะคะก็มาฟังกันต่อสำหรับเทพกระบี่มรณะค่ะตอนที่สองร้อยแปดสิบสี่ตอนนี้อย่างน้อยก็แข็งแกร่งกว่าเดิมนับสิบเท่าพลังเซียนของเจียนเฉินยังคงชะล้างผิวของเขาต่อไปก่อนที่จะดูดซึมเข้าสู่ส่วนต่างๆของร่างกายของเขา เจียนเฉินทำการหล่อหลอมร่างกายของเขาจนเสร็จสมบูรณ์แต่ไม่มีจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายของเขาที่เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หากเขาต้องออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขาร่างกายของเขาก็จะถูกเปลี่ยนรูปร่างให้เป็นรูปร่างที่เขานั้นไม่ต้องการเขาจะแข็งแกร่งและนั่นจะทำให้กล้ามเนื้อของเจี้ยนเฉินเบียดแน่นขึ้นมากการพัฒนาแบบนี้ไม่เหมาะกับสิ่งที่เจี้ยนเฉินนั้นต้องการ ไม่มีมือกระบี่คนใดที่มีร่างกายที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อผู้ใช้กระบี่จะต้องผอมบางด้วยเหตุนี้มันจะเป็นประโยชน์มากขึ้นสำหรับมือกระบี่ที่จะสามารถกวัดแกว่งกระบี่ไปที่ตำแหน่งใดๆที่มีการใช้พลังงานหรือการเคลื่อนไหวจำนวนน้อยที่สุดด้วยเหตุที่บทบัญญัตินภาบันทึกไว้ก็คือบันทึกการหล่อหลอมร่างกายจะเหมาะกับผู้ใช้กระบี่ที่ต่อสู้ในลักษณะเดียวกับนักดาบด้วยเหตุนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงโดยไม่ต้องเปลี่ยนรูปร่างแต่ยังคงทำให้ร่างกายแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องตราบใดที่พลังงานถูกส่งไปยังภายในร่างกายแล้วร่างกายทั้งหมดก็จะแข็งแกร่งขึ้นโดยรวม ชั้นของพลังงานจะไหลผ่านร่างของเจี้ยนเฉินอย่างต่อเนื่องโดยแสงที่เปล่งประกาย หลังจากการเปลี่ยนแปลงนั้นพลังงานบริสุทธิ์ได้ผสมกลมกลืนกับร่างกายของเจี้ยนเฉินทำให้ร่างกายของเลือดเนื้อของเขาดีขึ้นอย่างมาก พลังงานจากแกนอสูรระดับห้าจะถูกใช้แทนพลังงานของเขาเองการเสริมความแข็งแกร่งร่างกายของเขาต้องการพลังงานจำนวนมหาศาลเนื่องจากเจียนเฉินนั้นมีแกนอสูรเขาไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการใช้พลังงานมากเกินไป เหตุการณ์ที่น่าอึดอัดใจที่เกิดขึ้นในคฤหาสน์เจียงหยางจะไม่เกิดขึ้นอีกกระบวนการของการควบคุมและก็ปรับสภาพร่างกายของเขาต้องใช้เวลานานขึ้นหลังจากนั้นเจ็ดวันเจียนเฉินก็ได้ดูดซับแกนอสูรระดับห้าอีกสองโหลก่อนจะเสร็จสิ้นในที่สุดมาถึงตอนนี้เขาถึงขีดจำกัดสูงสุดหากเขาต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งร่างกายของเขาอีกเขาจะต้องใช้พลังงานเซียนของเขาในการเปลี่ยนรูปเจียนเฉินลืมตาของเขาขึ้นบนก้อนหินขนาดใหญ่อย่างช้าๆในที่สุดเขาก็กลับสู่ดินแดนแห่งความเป็นจริง หูของเขากระดิกเมื่อได้ยินเสียงคำรามของสัตว์ป่า ซึ่งได้ยินจากระยะไกลๆ เมื่อรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในเชิงคุณภาพของพลังเซียนของเขา เจี้ยนเฉินอดไม่ได้ที่จะมีรอยยิ้มอย่างมีความสุขเป็นอย่างมากบนใบหน้าของเขา ณ วันนี้ในที่สุดเขาก็ได้ทะลวงผ่านด่าน กลายเป็นเซียนปัตตภีโดยได้รับตำแหน่งในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่งในทวีป ตอนนี้ร่างกายของข้าแข็งแกร่งกว่าเมื่อก่อน เมื่อมาถึงจุดนี้ข้าพนันว่ามันจะแข็งแกร่งกว่าอย่างน้อย สิบสอง เท่า ในอัตรานี้แม้แต่ระดับเซียนก็ไม่มีหวังที่จะทำลายข้าได้ด้วยอาวุธเซียนของเขา เจี้ยนเฉินพึมพำขณะที่เขานั้นจิ้มร่างของตัวเอง ซึ่งดูมีความสุขปกคลุมอยู่บนใบหน้าของเขา ในขณะที่เขานั้นคิดถึงผลลัพธ์ เมื่อยื่นมือของเขาออกไป ความเข้มข้นของพลังเซียนก็เริ่มไหลไปที่แขนของเจี้ยนเฉิน ก่อนที่จะสร้างกระบี่วายุโปรยอย่างรวดเร็ว เมื่อกระบี่วายุโปรยปรากฏขึ้นในมือของเจี้ยนเฉิน มันจะปล่อยแสงที่รุนแรงซึ่งดูเหมือนว่าจะคมชัดกว่าแต่ก่อน กระบี่วายุโปยตอนนี้ไม่ได้มีรูปร่างหรือขนาดที่แตกต่าง กระบี่นั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นอกจากการเปล่งประกายที่เพิ่มขึ้นของมัน มันนะเกือบราวกับว่ามันสะท้อนแสงอย่างชัดเจนราวกับกระจก มันสามารถส่องสว่างไปทั่วบริเวณโดยรอบ ทันใดนั้นเมื่อมือของเจี้ยนเฉินกวัดแกว่งเพียงครั้งเดียว กระบี่วายุโปยก็เริ่มกวัดแกว่งอย่างแรง ด้วยเสียงอันดังที่กระบี่ที่เคลื่อนที่ผ่านอากาศ แสงสีเงินสว่างออกมาจากกระบี่วายุโปยแล้วก็ตัดหญ้าทุกต้นรอบตัวที่สัมผัสกับมันเป็นผงทันที แววตาที่ทอประกายปรากฏขึ้นในดวงตาของเจี้ยนเฉิน ในขณะนั้นที่ร่างของเขาพันหายไปในอากาศ ร่างกายของเขาตรวจพบได้ยากเนื่องจากได้ยินเสียงกรีดร้องที่หู กระบี่วายุโปยเพิ่มเป็นภาพสะท้อนในกระจกหลายๆชุดในขณะที่ลอยอยู่เต็มอากาศก่อนที่จะแทงออกไปทุกทิศทาง ด้วยความรวดเร็วอย่างไม่น่าเชื่อของเขานั้น เพียงพอสำหรับสร้างลมกระโชกขนาดใหญ่ที่พัดเข้าไปในทุ่ง ลมพัดไปอย่างช้าๆ ก่อนที่จะทำให้หญ้าและใบไม้บางส่วนก็ลอยขึ้นไปในอากาศ แล้วก็หมุนไปรอบๆตัวเจี้ยนเฉิน ขวับ กระบี่วายุโปยังคงส่งเสียงดังก้องด้วยเสียงกรีดร้องอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากภาพสะท้อนในกระจกของใบกระบี่ยังคงแทงไปที่ใบไม้ที่ร้อยอยู่นับไม่ถ้วน การเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนี้ดำเนินต่อไประยะหนึ่งก่อนที่เจี้ยนเฉินนั้นจะหยุดทันใดนั้นลมที่ถูกสร้างขึ้นเนื่องจากความเร็วของเขาก็เริ่มลดลงด้วยเหตุนี้ใบไม้จึงสูญเสียแรงพยุงตัวแล้วก็เริ่มหล่นกลับลงสู่พื้นอย่างช้าๆ หากมีใครมองอย่างใกล้ชิดแต่ละใบทุกใบจะมีตัวอักษรกระบี่จารึกอยู่แต่ละตัวอักษรมีขนาดที่แตกต่างกันแต่ตัวอักษรแต่ละตัวถูกจารึกด้วยลายมืออันวิจิตรไม่มีใบไหนที่ถูกตัดขาดใบไม้แต่ละใบไม่มีความเสียหายภายนอกใดๆหลังจากการทะลวงผ่านด่านเข้าสู่การเป็นเซียนปัตตภีความเร็วกระบี่ของเจียนเฉินเพิ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อเขายังคงเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษกระบี่ของเขานั้นเร็วพอที่จะกดดันทั้งเซียนแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญพิเศษและแม้แต่เซียนปัตตภีได้โดยไม่มีปัญหาด้วยปราณกระบี่สีฟ้าม่วงเขาสามารถป้องกันตนเองจากเซียนปัตตภีได้หลังจากการทะลวงผ่านด่านของเขาในการเป็นเซียนปัตตภีก็จะไม่มีเซียนปัตตภีแม้แต่คนเดียวที่สามารถป้องกันตัวได้ถ้าเจียนเฉินใช้ปานกระบี่สีฟ้าม่วง เมื่อมองไปที่ต้นไม้ที่สั่นไหวอยู่รอบตัวเขาเจียนเฉินก็ดูมีความสุขอยู่บนใบหน้าหลังจากดูดกลืนกระบี่วายุโปยแล้วเขาก็ถอดเสื้อผ้าแล้วก็กระโดดลงไปในแอ่งน้ำที่อยู่ติดกับเขาหลังจากอาบน้ำให้ตัวเองเขาหยิบเสื้อผ้าชุดใหม่ออกมาแล้วก็แต่งตัวก่อนออกจากสถานที่นั่นทันที ครึ่งวันต่อมาเจียนเฉินกลับไปที่เมืองว้าลู่เหรินซึ่งก็เป็นที่ตั้งของตระกูลเทียนฉินเมื่อเดินผ่านประตูตระกูลเขาเห็นฉินเซียวแล้วก็หมิงตงรีบมาหาเขาพวกเขาทั้งคู่ได้รับการแจ้งล่วงหน้าก่อนการกลับมาของเขาน้องเจี้ยนเฉินในที่สุดเจ้าก็กลับมาแล้วหลังจากออกเดินทางไปหลายสิบวันหรือมากกว่านั้นข้าก็เริ่มกังวลข้าเริ่มกลัวว่าเจ้าจะกลับมาไม่ทันเวลางานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้าง ฉินเสี่ยวหัวเราะเมื่อเขานั้นเข้ามาหาเจี้ยนเฉิน เจี้ยนเฉินทำไมเจ้าไม่บอกข้าก่อนออกเดินทางเล่าเจ้าทิ้งข้าไว้ที่นี่คนเดียวหมิงตงจ้องมองไปที่เจี้ยนเฉินพร้อมกับบ่นเขา เจี้ยนเฉินมองหมิงตงสักครู่ก่อนจะยิ้มเล็กน้อยหมิงตงเจ้าเก่งมากในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้เจ้าได้ไปถึงระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษแล้วข้าคาดว่าเจ้าจะใช้เวลานานกว่านี้แต่เจ้าสามารถทำได้เกินความคาดหวังของข้า ด้วยการสนับสนุนของแกนอสูรของเจ้าร่วมกับเวลาว่างของข้าข้าสามารถใช้เวลาทั้งหมดในการบ่มเพาะแน่นอนว่าการบ่มเพาะของข้าจะก้าวหน้าเร็วกว่าปกติหมิงตงพูดด้วยสีหน้าภาคภูมิใจตอนที่ สองร้ แปดสิบห้า ทันใดนั้นฉินเสี่ยวก็ผิวปากด้วยความประหลาดใจ ขณะที่เขาเริ่มมองไปที่เจี้ยนเฉินด้วยท่าทางแปลกๆ เมื่อเดินไปรอบๆเจี้ยนเฉิน ฉินเซียวตรวจสอบเขาอยู่สักครู่ก่อนพูดว่า น้องเจี้ยนเฉิน เจ้าออกจากหมู่บ้านเพียงแค่สิบวันหรือมากกว่านั้นนิดหน่อย แต่ทำไมข้ารู้สึกว่าเจ้าแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หมิงตงพยักหน้าเห็นด้วย ตอนแรกข้าคิดว่าข้ารู้สึกเพียงคนเดียว แม้แต่พี่ฉินเสี่ยวก็รู้สึกว่าเจี้ยนเฉินนั้นแตกต่างออกไป เมื่อได้ยินชายสองคนพูดกัน หัวใจของเจี้ยนเฉินก็เต้นแรง ถ้ามันเป็นเพียงฉินเสี่ยวที่พูดแบบนี้ เจี้ยนเฉินก็สามารถทำเป็นเรื่องตลกได้ แต่ถ้าแม้แต่หมิงตงก็ตรวจพบการเปลี่ยนแปลงโดยไม่คาดคิด สถานการณ์ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะจริงจังมากยิ่งขึ้น เป็นไปได้หรือไม่ที่หลังจากที่ได้ก้าวไปสู่การเป็นเซียนปัตตภี แม้แต่ทั้งสองคนก็สามารถสัมผัสได้งั้นหรือ เจียนเฉินก็คิดกับตัวเอง ทันใดนั้นฉินเสี่ยวก็ยิ้มราวกับว่าเขารู้อะไรบางอย่าง น้องเจี้ยนเฉินเขากระซิบ ในช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเจ้าได้ไปใช้เวลากับเด็กสาวบางคนใช่หรือไม่เล่า ข้าได้ยินมาว่ามีชายเพียงไม่กี่คนที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด หลังจากประสบปัญหานี้ ฉินเสี่ยวหัวเราะขณะที่เขายิ้มอย่างกระบิดกระเมียน เจียนเฉินจ้องมองไปที่ฉินเสี่ยวด้วยท่าทางที่ดูดุร้าย ฉินเสี่ยว เจ้าอย่าพูดจาไร้สาระ ฉินเซียวหัวเราะอย่างต่อเนื่อง มีรอยยิ้มเจ้าเล่ห์บนใบหน้าของเขา น้องเจียนเฉินเจ้าดูค่อนข้างอึดอัด ข้าพูดแทงใจดำใช่หรือไม่เล่า เจียนเฉินพูดไม่ออกในขณะที่ฉินเซียวค่อนข้างซื่อตรงและสง่างาม เจียนเฉินไม่คิดว่าเขานั้นจะเป็นเสือผู้หญิงใช่ไหมเล่า หมิงตงมองดูเจียนเฉินด้วยท่าทางที่จริงจัง เจียนเฉิน ข้ารู้สึกว่าจริงๆแล้วเจ้ามีบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิม เจียนเฉินหัวเราะ ถ้าอย่างนั้นก็พูดมาว่าข้าแตกต่างไปจากเดิมที่ตรงใดบ้าง เมื่อมองเจียนเฉินอย่างใกล้ชิด หมิงตงก็เริ่มเดินวนอยู่รอบๆเขาเหมือนที่ฉินเสี่ยวทำมาก่อน ในที่สุดเขาก็ส่ายหัว ข้าไม่รู้ เจียนเฉินยิ้มแล้วพูดว่านั่นมันก็ถูกต้องแล้ว ไม่มีอะไรที่ข้าเกี่ยวข้อง พี่ฉินเซียวได้มีการกำหนดวัน วันที่เรานั้นตัดสินใจออกเดินทางสู่เมืองทหารรับจ้างแล้วหรือยัง ด้วยการเปลี่ยนหัวข้อเช่นนี้ ฉินเซียวนั้นก็ยืดอกขึ้น วันได้รับการกำหนดแล้ว หลังจากนี้สามวันตระกูลเทียนฉินของเรา และก็นิกายที่แข็งแกร่งอื่นๆอีกหลายนิกายในราชอาณาจักรซูยา จะเดินทางไปยังอาณาจักรอื่นที่เป็นพันธมิตรกับอาณาจักรซูยา เพื่อใช้ประตูมิติของพวกเขา โอ้ มีคนจำนวนมากที่มีส่วนร่วมในงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้าง เจียนเฉินนั้นบ่นพึมพำ แม้ว่าจะมีคนอย่างน้อยหนึ่งร้อยคนที่จะไป แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เข้าร่วม ส่วนที่เหลือก็เป็นเพียงแค่ผู้คุ้มกันในกรณีที่มีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น ในระหว่างงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้าง ฉินเซียวกล่าว หลังจากวันที่ได้มีการหารือกัน เจี้ยนเฉินแล้วก็ฉินเซียวนั้นก็แยกออกจากกัน เจียนเฉินได้ชักชวนหมิงตงกลับไปที่ห้องของเขาเอง เมื่อปิดประตูหมิงตงก็คว้าเก้าอี้มานั่ง ก่อนที่จะมองเจียนเฉินด้วยความกังวล เจียนเฉินอีกไม่นานกว่างานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างจะเริ่มขึ้น ที่นั่นมันอันตรายอย่างยิ่ง และแม้แต่เซียนปัตตภีก็มีโอกาสที่จะรอดชีวิตจากที่นั่นได้ยาก เจ้ารู้เรื่องนี้ใช่หรือไม่ ด้วยรอยยิ้มบางๆ เจียนเฉินก็ตอบว่าหมิงตงไม่ต้องกังวล ถ้าข้าวางแผนที่จะไป ข้าก็เข้าใจถึงความเสี่ยง แม้ว่าข้าจะไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆ แต่การปกป้องชีวิตของตัวเองนั่นจะไม่เป็นปัญหามากนัก เจียนเฉินเต็มไปด้วยความมั่นใจในตนเอง ในอดีตความแข็งแกร่งของเขาในฐานะเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษนั้น เพียงพอที่จะเป็นภัยคุกคามต่อเซียนปัตตภี ตอนนี้เขาได้ผ่านคอขวดรวมกับความช่วยเหลือของจิตวิญญาณกระบี่สีม่วงฟ้า ที่สามารถทำลายอาวุธเซียนได้ เซียนปัตตภีก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่กังวลสำหรับเขาอีกต่อไป ดีมาก ข้าขอให้เจ้าทำให้ดีที่สุด งานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้างไม่ใช่สถานที่ซึ่งข้าควรเข้าร่วม แม้ว่าความแข็งแกร่งของข้าจะได้มาถึงระดับเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ แต่ก็จะเป็นไปตามกาลเวลาจนกว่าข้าจะมีคุณสมบัติเพียงพอสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าว อย่างน้อยที่สุดข้าก็ไปกับเจ้าที่เมืองทหารรับจ้าง หมิงตงนั้นรู้ว่าในฐานะเซียนผู้เชี่ยวชาญพิเศษ เขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะเข้าร่วม หากเขาทำเช่นนั้นเขาลังแต่จะรนหาที่ตายเท่านั้น หลังจากนั้นหมิงตงก็ออกจากห้องของเจี้ยนเฉิน ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวโดยนั่งอยู่บนเตียงของเขาและมุ่งเน้นไปที่การเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองอีกครั้ง ทันใดนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ในขณะที่ชายวัยกลางคนผิวขาวสวมเสื้อขาวเดินช้าๆเข้ามาในห้องของเจี้ยนเฉิน เขาคือผู้นำตระกูลเทียนฉิน ในขณะที่เจี้ยนเฉินนั้นเห็นผู้นำตระกูล เขาลุกขึ้นยืนจากเตียงของเขาทันทีแล้วก็กุมมือของเขาคำนับคารวะท่านผู้นำ ท่านผู้นำตระกูลมีรอยยิ้มเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา ขณะที่เขานั้นเดินเข้ามาตรงหน้าแล้วก็มองเจี้ยนเฉินครู่หนึ่ง แล้วตัวแข็งทื่อทันที ดวงตาของเขานั้นก็ฉายแววตกใจ ในขณะที่เขานั้นก็ไม่ได้ที่จะพูดออกมาด้วยเสียงที่ตกใจว่า ไม่น่าแปลกใจที่เสี่ยวเอ๋อนั้นจะชื่นชมเจ้ามาก ไม่เพียงแต่น้องเจี้ยนเฉินจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก แต่ยังเป็นอัจฉริยะในการบ่มเพาะอีกด้วย น้องเจียนเฉินมีอายุไม่มากไปกว่า ยี่สิบห้า ปีไปได้ แต่เจ้าได้ทะลวงผ่านในระยะเวลาอันสั้น เพื่อที่จะได้เป็นเซียนปัตตภีช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ สีหน้าของเจียนเฉินก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลย การค้นพบของผู้นำตระกูลได้ถูกคาดเดาเอาไว้แล้ว หลังจากการทะลวงผ่านเขาเขาก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หมิงตงและฉินเซียวซึ่งทั้งคู่คุ้นเคยกับเขา สามารถตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงได้ ท่านผู้นำตระกูลที่มีประสบการณ์สูง ย่อมจะสามารถมองเห็นได้ทันที ท่านผู้นำตระกูลชมกันไปแล้ว ข้าผู้เนี้ยโชคดีจึงทำให้ประสบความสำเร็จได้ เจียนเฉินนั้นโค้งคำนับ น้องเจี้ยนเฉินเจ้าไม่เพียงทะลวงผ่านด่าน แต่ยังมีกลิ่นอายที่เป็นเอกลักษณ์รอบตัวเจ้าหลังจากการเปลี่ยนแปลง ตราบใดที่สายตาของพวกเขาคมชัด พวกเขาจะสามารถมองเห็นมันได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเจ้าในระหว่างงานชุมนุมของกลุ่มทหารรับจ้าง ท่านผู้นำตระกูลหยิบหนังสือเล่มเล็กๆขึ้นมา ในมือข้างหนึ่งของเขาแล้วกล่าวว่า นี่เป็นวิธีซ่อนเร้นพลังของเจ้า หลังจากที่เจ้าเรียนรู้วิธีการนี้แล้ว เจ้าจะสามารถซ่อนพลังของเจ้าเพื่อที่เจ้าจะไม่ดูเหมือนเซียนปัตตภี ในความเป็นจริงมันจะซ่อนความแข็งแกร่งทั้งหมดของเจ้า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเนี่ยจะช่วยเจ้าได้อย่างดีเยี่ยม ในเมืองทหารรับจ้าง หลังจากนั้นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ทุกส่วน จะเป็นไพ่ตายที่ซ่อนอยู่อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเห็นหนังสือเกี่ยวกับวิธีซ่อนพลังของตัวเอง ดวงตาของเจียนเฉินก็ทอประกายยินดี เขานั้นคำนับขอบคุณแล้วก็หยิบหนังสือจากมือของท่านผู้นำตระกูลทันที น้องเจี้ยนเฉิน พวกเราจะไปกันในอีกสามวัน ดังนั้นข้าอนุญาตให้เจ้ายืมมันเป็นเวลาสามวัน หลังจากนั้นโปรดส่งคืนให้ข้า ท่านผู้นำตระกูลยิ้มอย่างอ่อนโยนโดยไม่มีการถือตัวของผู้อาวุโสที่ทรงเกียรติ เจียนเฉินพยักหน้า ในอีกสามวันข้าจะคืนหนังสือให้อย่างแน่นอน ท่านผู้นำตระกูลเดินไปที่เก้าอี้ใกล้ๆ เพื่อนั่งด้วยความลังเล จากนั้นเขาก็มองไปที่เจียนเฉิน เจียนเฉินตอนแรกข้ามาที่นี่พร้อมคำขอร้อง เจ้าจะรับฟังได้หรือไม่ เมื่อได้ยินความลังเลในน้ำเสียงของท่านผู้นำตระกูล เจียนเฉินมองเขาและพูดว่าท่านผู้นำตระกูลมีอะไรให้ข้ารับใช้ ตราบใดที่ข้ามีความสามารถที่จะทำมันได้ ข้าก็จะพยายามอย่างเต็มที่ โดยไม่หลบเลี่ยงหน้าที่ของข้า ท่านผู้นำตระกูลกลายเป็นคนกังวลมาก คิ้วของเขาขมวดเข้าหากัน งานนี้ไม่น่าจะลำบากสำหรับเจ้า แต่ถ้าบังเอิญเสี่ยวเอ๋อเจอปัญหาในการแข่งขัน ช่วยชีวิตลูกชายข้าด้วยหากจำเป็น เมื่อได้ยินอย่างนั้นเจียนเฉินก็หัวเราะ ท่านผู้นำตระกูลฉินไม่ต้องกังวล ฉินเซียวกับข้าเป็นเหมือนสหายเก่า แม้ว่าท่านผู้นำตระกูลไม่ขอร้องสิ่งนี้จากข้า ข้าก็ยังคงทำเช่นกัน นั่นเจ้าพูดจริงๆใช่หรือไม่ ถ้าอย่างนั้นข้าก็โล่งใจ หนองเจียนเฉินโปรดลองทำความเข้าใจวิธีซ่อนเร้นพลังอย่างรวดเร็ว ข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีกต่อไป ด้วยการถอนหายใจอย่างโล่งอก ท่านผู้นำตระกูลออกจากห้องของเขาอย่างรวดเร็ว สามวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เจียนเฉินตื่นขึ้นอย่างรวดเร็วโดยการปลุกของฉินเซียวในตอนเช้า จากนั้นพร้อมกับหมิงตงทั้งสามเดินไปที่ลานหลัก เมื่อถึงเวลาที่เจียนเฉินและอีกสองคนมาถึง ก็มีผู้คนมากมายมารวมตัวกัน ประมาณครึ่งหนึ่งของกลุ่มนั้นก็เป็นผู้อาวุโสอายุเจ็ดสิบปี ซึ่งเจียนเฉินก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ด้านหน้าของพวกเขาคือสัตว์อสูรขนาดใหญ่ที่บินได้สี่ตัวที่เกาะอยู่ใกล้กัน จากเท่าที่เห็นสัตว์อสูรเหล่านี้อยู่ในระดับสาม สัตว์อสูรที่บินได้เป็นสมบัติล้ำค่าที่หายากมากในทวีปเทียนหยวน ไม่เพียงแต่สัตว์อสูรที่บินได้จะจับยาก แต่มีเพียงไม่กี่คนที่จะกล้าทำให้มันเชื่องได้ เมื่อขี่มันอยู่ในอากาศชีวิตของพวกเขาก็จะต้องให้ความไว้วางใจกับสัตว์อสูรที่บินได้ หากพวกเขาต้องเดินทางไปในอากาศหลายพันกิโลเมตรอย่างบ้าคลั่ง แม้แต่ผู้ที่เป็นเซียนปัตตภีก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ เป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะได้นั่งบนสัตว์อสูรที่บินได้นะ ข้าไม่เคยขี่มาก่อนเลย เมื่อเห็นสัตว์อสูรทั้งสี่หมิงตงก็ร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น จบตอนที่ สองร้อยแปดสิบห้า แล้วนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่แบบรัวๆเลยนะคะ ในตอนต่อไปค่ะ มีความสุขกันมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ